ตอนนี้ผมก็อยู่กับเกมเมอร์เคนะครับ วันนี้เราจะมาแจกเกม minecraft PE นะครับ v0.13.0 b4 นะครับ ซึ่ง บิวนี้เราก็ มีอะไรเพิ่มเข้ามา อันนี้ก็ยังไม่ได้ไปเช็คดูนะครับผม ส่วนลิงก์เกมผมจะใส่ไว้ข้างล่างเลยนะ โอเค เราจะเข้าไปดูส่วนตั้งค่านะครับ ไปที่ตัวละคร มันก็จะมีเพิ่มเข้ามานะครับ ส่วนบริเวณตรงนี้ก็คือตัวผมเองนะครับ ซึ่งไปหาโหลดเอาง่ายๆนะครับ มันก็จะมีตรงนี้เพิ่มมาครับทุกคน นี่ตัวใหม่เพิ่มเข้ามานะครับ ตัวละครเพิ่มเข้ามานะ นี่ก็จะมีหลายๆตัวนะครับ เป็นแต่งตัวเหมือนนักรบ นะ <laughs> เจ๋งนะครับ ส่วนที่เหลือก็เดิมๆของมัน นะ ตัวหลัก เหมือนตั้งค่าอะไรพวกนี้ก็ มันดังไปป่ะ โอเคนะ เมื่อกี้มันดังไปขออภัยนะครับผม ก็ในส่วนของตัวละครนะครับ ก็จะมีตรงนี้เพิ่มเข้ามานะครับผมนะ ตรงนี้นะเราก็จะเข้าไปดูอีกทีหนึ่ง นี่ก็จะเพิ่มเข้ามานะครับ เป็นตัว ถึงตัวเหมือนอะไรสักอย่าง ตัวนักรบ ส่วนใครจะไปหาโหลดแบบผมก็มาหามาได้นี่ตรงนี้ <laughs> อันนี้ก็คือตัวผมเองนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ส่วนรายละเอียด ของว่าจะมีบล็อกอะไรเพิ่มเข้ามาให้ทุกคนไปเช็คดูกันเอาเองอีกทีนะครับผม นะ ก็ฝากกันด้วยนะครับกับ minecraft PE นะครับ v0.13.0 b4 นะครับ b4 หรือ b4 b4 อะไรก็ไม่รู้ล่ะ <laughs> นะ อ่ะเดี๋ยวลิ้งค์เกมเดี๋ยวจะใส่ไว้ใต้คลิปนะครับผมนะ ใต้คลิปนะ ฟังดีๆนะครับผม โอเค ก็ประมาณนี้นะสำหรับคลิปหน้าจะเจอกันใหม่ครับผมสำหรับวันนี้ไปแล้วครับ